สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาสอนทำเป็นสติกเกอร์นะคะ ไว้ส่งในแชทเนาะแต่นี้จะทำได้แค่ในแชท Messenger นะคะ ใน LINE มันยังไม่สามารถทำได้นะคะ นี่ก็จะทำได้แค่ใน Messenger เนาะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำเลยนะคะ อย่างแรกนะทุกคนก็จะต้องมี Gemini นะคะ แล้วเราก็เลือกรูปภาพมาแล้วก็ใส่คำสั่ง ซึ่งคำสั่งนะคะจะอยู่ตรงเพิ่มเติมนะคะคำอธิบายทุกคนก็แตะค้างที่วิดีโอคำอธิบายจะอยู่ตรงนั้นแล้วก็สามารถคัดลอกได้นะคะ หลังจากที่ทุกคนนะคะสร้างเสร็จแล้วหรือว่าแก้ไขคำตรงนี้ก็สามารถแก้ไขได้ตรงที่เราต้องการเลยนะคะ แล้วเรานะคะก็จะมาที่แชทนะคะของคนใดคนหนึ่งเนาะแล้วเราก็มาที่ตัวนี้นะคะ กดเข้าไปเลยนะคะ ทุกคนก็จะเจอตรงนะคะ แล้วเราก็กดเข้าไปแล้วเราก็เลือกรูปมาหนึ่งอันนะคะ อันนี้คือไม่จำเป็นที่ว่าต้องเป็นแบบไหนก็ได้นะคะ ทุกคนอยากจะใส่แบบไหนก็ได้นะคะ อันนี้แบบมีกรอบ นี่เอาแบบนี้ดีกว่าเอาใช้แบบนี้ แล้วเราก็จะใส่ว่า นางฟ้าชัดๆแต่ว่าเราอยากได้ฟอนต์ตัวใหญ่ๆนะคะ เราก็จะขยับเข้ามาอีกหน่อย แล้วเราก็จะกดบันทึกนะคะ มันก็จะขึ้นมาให้เราอยู่ในนี้แล้วเนาะ แล้วก็กดส่งได้เลย มันก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ มันก็สามารถลองไปทำตามดูได้นะคะทุกคน